แทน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 
โอ้ แกเอ้ย มาอะไรเนี่ย แหม คือจัดหนักจัดเต็มแท้
มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงาน จ้างบ่คะ
โอ้ย ทำไมจะจ้างไหวไหมเนี่ย จ้างไหวไหมเนี่ย ไม่คือหรอกวะ
พร้อมจะโบยบิน พร้อมจะโบยบินทำงานแล้ว
ฉันว่าไม่คือหรอก ฉันว่า โอ้ ชุดยังกันจะไปงานดินเนอร์ งานรถแห่นู่นวะ ยังคือนี่แบบนี้
ไป ที่นี่ไปทำงานที่นี่ไป
เอา จะไปไหนอีกล่ะ ที่นี่
ทำงานดิ
คือไหมนะ ที่นี่ทำงาน
ชุดนี้ดิ
โอ้ ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่ดอก
เดี๋ยวว่าไปเอาอุปกรณ์กันเด้อ มีกรรไกร มีกู้ถัง แล้วก็มีแป้ง มีครีม
เอา ตัดแก้วมังกรทำไมมีแป้งล่ะ
มาทาลิปนะเดช โอ้ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะเดช
สวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว
ทำงานบ่คือ ขอเป็นพยากรณ์อากาศได้ไหม รายงานอากาศน่ะ
อ้าว อยากรายงานอากาศนี่
จ้ะ
เอาตามสบาย ตามบาย
เนื่องด้วยเมื่อคืนฝนตก ยายวาดคาดว่าแล้วเห็นบ่ ฝนสิตกแม่นบ่ นี่ มาเบิ่งภาคอันตะวันตกพี่น้องคะ ภาคตะวันตกเด้อนะคะ นะคะ บ่มีเมฆค่ะ เมฆนิ่งสงบ บ่มีแล่นรวยหลายรวยหลาย เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็คาดว่าสิตกอีกเด้อ ผู้ใดอยู่ที่ต่ำนั่นกรุณาเก็บข้าวของขึ้นที่สูงโดยด่วน เพราะว่าเริ่มสิเป็นอากาศฝนมาซุมื้อซุมื้อแล้วนี่ กลิ่นอายธรรมชาตินี่ ฝนตกแท้ๆ นั่น จมูกดีแท้เด้พี่น้อง จมูกดีแท้เด้ คิดว่าสิตกละแลงนี่เด้อ ผู้ใดอยู่ที่ต่ำนั่นกรุณาเก็บข้าวของอันขึ้นที่สูงด้วย โดยด่วน โดยด่วน รายงานจากยายวาดเด้นี่ อ่ะ บาดเทื่อนี้พาไปเบิ่งภาคอันใต้เด้อพี่น้อง ภาคใต้นั่นนะคะ ภาคใต้ก็มีขี้ฝ้า นิ่งสงบ มิดอิ่มซิมอยู่พี่น้อง เออ นะคะ มิดอิ่มซิม ปกคลุมไปด้วยเขียหญ้าต่างๆ <laughs> มันเกี่ยวกันบ่นี่วะ ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกพุ้น เห็นบ่นะคะ แหล่อาดตาดอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้อบัดทีนี้ ไป สิพาไปเบิ่งภาคตะวันออกกับภาคเหนือเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องค่ะ มาบัดนี้ อันนี้เป็นภาคตะวันออกเด้อพี่น้อง ขี้ฝ้ากำหนาตึ๊บพี่น้องเอ้ย คาดว่าสิตกเด้อมื้อนี้ ผู้ใดอยู่ที่ต่ำกรุณาเก็บข้าวของขึ้นที่สูงโดยด่วนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะมื้อนี้ฝนสิตกเป็นที่แน่นอนเลย พยากรณ์อากาศรายงานจากยายวาดนี่แม่นยำแท้เด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ พุ้นนะคะ ไปโซนภาคเหนือคือกันพี่น้องนะคะ ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ พี่น้องเอ้ยนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกหนาตึ๊บมื้อนี้นะคะ ขี้ฝ้าก็บ่แล่นรวยหลายรวยหลายดอก นิ่งอิงติ้งพี่น้องเอ้ย ปานนั่งกรรมฐานเอาโลดเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ พุ้นนะคะ ขี้ฝ้าก็มืดตึ๊ดตือ คาดว่าสิตกแน่นอนเด้อนะคะ ตกเป็นแห่งๆ ตกหนักบางพื้นที่เด้อพี่น้อง คิดว่านะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสภาพอันดินฟ้าอากาศกันพี่น้อง ว่ามันเป็นแบบใด อันนี้เป็นก้อนขี้ดินเด้อพี่น้อง <laughs> มันเกี่ยวกันบ่นี่ยายวาดว่าซั่น ดินฟ้าอากาศแหมว่าซั่นว่า เอา ไปเบิ่งน้ำทะเลจีนใต้พี่น้อง น้ำทะเลจีนใต้และน้ำห้วยหนองคลองบึงกะสิล้นแน่ เพราะว่ามื้อคืนนี่ฝนตกเป็นแฮงแฮง ตกแฮงตกหนักเป็นบางหม่องบางบ่อน ไหลโจนโจนลงมาใส่น้ำ ระดับน้ำทะเลกับน้ำห้วยขึ้นสูงมากกว่า 1 ถึง 2 เมตรพี่น้องคะ ผู้ใดที่เดินเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง อย่าพากันลักไม้พายกันเด้อพี่น้องนะคะ มันสิพายไปหาปูหาปลาบ่ได้นะคะ เดี๋ยวกะสิแพงอีกละพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพากันลักไม้พายกันเด้อนะคะ พี่น้อง พายไผพายมันเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ ระดับน้ำทะเลนะคะ จะขึ้น 1 ถึง 2 เมตรนะคะ แต่มื้อนี้อย่าฟ้าวเดินเรือเด้อ เพราะว่าฝนมันสิตกแฮง อันนี้รายงานจากยายวาด ม.หินขาวเด้อนี่ ถ้าอากาศหรือมื้อใดเป็นจั่งใด เดี๋ยวยายวาดสิมารายงานเป็นระยะระยะให้ทุกผู้คนได้ฮู้ได้เห็น แต่มื้อนี้เด้อนะคะ อีก 2 มื้อ 3 มื้อต่อไปนี่ อากาศสิมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ผู้ใดที่อยู่ตะลุ่มนั่นกรุณาเก็บข้าวของขึ้นที่สูงโดยด่วน รายงานจาก ม.หินขาว ยายวาด เดชแฟนเพจ สวัสดีค่ะ